สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ชมพู่ก็จะมารีวิวนี่เลย <laughs> กล่องเอเลี่ยน <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่ก็จะเป็นตู้กดสกุชชี่ของชมพู่นั่นเอง โอ้กล้องสั่น โอเคนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้กดสกุชชี่ของชมพู่นะคะ ก็ชื่อก็เขียนไว้นะชมพู่สกุชชี่นะคะ ก็คือแบบเน่ามาก แต่งได้เน่ามากเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ ชมพู่ไม่ได้แต่งมาเพื่อให้แบบว่าชมกันว่าเฮ้ยสวยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าให้น้องๆเนี่ยมาฝึกทำกลไกเจ้าตัวนี้ค่ะ มันจะไว้ใช้หมุนๆเนาะ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นด้านข้าง ต่างๆนานาคาบีบราซาน ภาษาตอนแรกจะเป็นเขียนภาษานั้นอะเกาหลีแต่ชมพู่ถนัดจีนมากกว่า <laughs> ก็เลยออกมาแบบปนๆนิดนึง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องที่ไว้เปิดได้ ดูออกไหมเอ่ยว่าชมพู่ใช้กล่องอะไร เดี๋ยวชมพู่จะมีคลิปสอนทำด้วยนะคะ ก็คลิปสอนทำนะ ก็จะชื่อว่า ตู้กดสกุชชี่จากวัสดุเหลือใช้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆและน้องๆหลายๆคนนะคะ อยากให้ชมพู่ประดิษฐ์อะไรแบบว่าสามารถเล่นได้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าอุปกรณ์หาไม่ยากอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มาบอกในเฟซกันเต็มเลย หลังจากที่ชมพู่ลงการทำสกุชชี่ไปเนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่สกุชชี่นะคะ ก็ใส่ไปเยอะเลย แล้วก็ด้านนี้ โอเค ไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ชมพู่ก็จะมีเหรียญแบบนี้เต็มเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเหรียญ10 และเหรียญ5ค่ะ ตู้นี้จะต้องหยอดให้ครบ10 บาทนะคะ ก็ซื่อสัตย์กันเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ ชมพู่ก็จะหยอดลงไปสกุชชี่ที่อยู่ในนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ของแท้นะคะ เพราะว่าของแท้ของชมพู่เนี่ย ชมพู่จะชอบสะสมสกุชชี่ที่มีขนาดค่อนข้างชิ้นใหญ่ แล้วก็ชิ้นเล็กเนี่ยจะไม่ค่อยสะสมพวกแพนด้าบาร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของที่อยู่ในนี้คือของแถมที่ชมพู่ได้มาทั้งนั้นเลยนะ ได้มาจากร้านนู่นร้านนี้ร้านนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าสกุชชี่ไม่สวยงดงามอลังตาก็ต้องขออภัยค่ะ เดี๋ยวมาหยอดเหรียญ10กันเลยเนาะ เห็นไหมคะ หมุนแล้วก็เงินนะคะจะหล่นลงมาในนี้ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็หมุนสกุชชี่ค่ะ ว้าว หล่นลงมาง่ายมากเลย อันนี้จะเป็นสกุชชี่มากระลองโฮมมิกนะคะ ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ จะเป็นสีแดงชิ้นแรกนะ ต่อไปมาหยอดเหรียญ10กันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่หยอดเหรียญเป็นร่องอยู่เนาะ แล้วก็ใส่ลงไป ปึ๊บ ใส่ไปแล้ว ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เขาบอกให้หมุนหมุน แล้วก็หมุนไปทางด้านใดด้านหนึ่ง หมุนไปค่ะ เห็นไหมก็จะดังแบบเป็นเสียงเหรียญอะไรอย่างงี้ใช่ปะโอเค แล้วเราก็จะมาหมุนเงินกัน เอ้ย หมุนสกุชชี่กัน โอ้ ว้าวสกุชชี่หล่นลงมาแล้วค่ะ เห็นหรือเปล่า นี่ ก็จะเป็นรองเท้าเท้าหมี หรือเท้าหมาหรืออะไรสักอย่าง จะหยอดให้หมดมือชมพู่ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับการรีวิวตู้กดสกุชชี่ของชมพู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูช่องรับเหรียญคืนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องรับเหรียญก็จะติดประดับประดาด้วยเปลือกหอยเหลือใช้นะคะ นี้เลยทุกบาททุกสตางค์ นี่นะ สำหรับวันนี้นะคะก็ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์นะคะ ถ้าโดนใจนะคะก็ขอให้กดติดตามชมพู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาประดิษฐ์อะไรทำอะไรให้ดูกันอีกนะคะแล้วก็จะมีสกุชชี่ราคาถูกๆขนาดไหน ก็อย่าลืมติดตามชมพู่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชมพู่ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามวิธีการทำ หรือกลไกของเจ้าตัวสกุชชี่จากวัสดุเหลือใช้ตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย